และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้
กองฝาชีอีกแล้วเหลือเก้าขวดไม่ได้ง่ายแน่นอน
ถ้ามันเข้าทางก็อ่ะเหมือนซื้อหอยถูกว่ะ
บอกเลยว่าชินไม่ได้คิดอะไรแล้วอะไรก็ได้ต้นหญ้าก็ได้หินก็ได้
วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ ก็คือ
อะไรอะ
อะไรอะ
ซีฟู้ด
ทะเลค่ะ
เจอกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลที่เราคุ้นเคยเหล่าบรรดาซีฟู้ดทั้งหลายแหล่เฮ้ย
เหมือนง่ายไป
วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ กุ้งลายเสือ หอยหวานปูม้าปลาสำลีและปลาหมึกในโจทย์ ทะเลเผาสุดไฮโซ
เลิศเลิศ ยกระดับอาหารซีฟู้ดดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วยากนะ
เนี่ยมันยากตรงคำว่าไฮโซเนี่ยแหละทะเลเผาแล้วก็เผาเผาเผาจิ้มซีฟู้ด
ต้องคิดหักมุมเลยต้องทำให้ยากที่สุดไม่ใช่การปิ้งย่างเฉยๆเป็นการยกระดับการปิ้งย่าง
พวกคุณจะต้องยกระดับอาหารทะเลเผาริมหาดให้กลายเป็นเมนูทะเลเผาสุดสร้างสรรค์ในสไตล์เชฟกระทะเหล็กให้ได้
และพวกคุณมีเวลาในการทำอาหาร หกสิบ นาที การแข่งขันจะเริ่มต้นณบัดนี้ อะไร คุยซิน
อุ้ยปลาหมึกอะไรวะเนี่ย
วิ่งไปเอากุ้งก่อนเลยเอามาห้าตัวเลยเพราะว่ากุ้งสามารถจัดการได้ง่ายสุด
หยิบหอยหวานมาหยิบมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิด
วิ่งไปเอาหอยหวานกับกุ้งลายเสือตั้งใจว่าจะเอาหอยหวานมาทำเป็นหอยหวานเวลูเต้ไม่รู้จักละสิ
วิทำไมกุ้งมีแค่นี้
ปล่อยปุ้งคนหนึ่งวิ่งไปเอาซีฟู้ดกันผมวิ่งไปเอาของแต่งจานมาวางที่โต๊ะวิ่งไปเอาซีฟู้ด
กุ้งเหลือตัวเดียว
อ้าวเฮ้ยแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วโดนดอยไปหมด
แล้วมันเหลือกุ้งตัวเดียว ทำไมมันเหลือแค่นี้ไง
ขอบ้างเด่น
คนละครึ่ง
โจทย์วันนี้นะครับคือการยกระดับอาหารทะเลเผาเราคาดหวังกับความคิดสร้างสรรค์ในการแข่งขันครั้งนี้อย่างมากครับเพราะพวกเขาจะต้องเปลี่ยนอาหารทะเลเผาซึ่งถือว่าเป็นอาหารที่หากินได้ง่ายตามชายหาดทั่วไปให้กลายเป็นเมนูสุดสร้างสรรค์มากกว่าการแค่เอามาปิ้งย่างและกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและจะต้องทำออกมาให้เป็นเมนูระดับเชฟกระทะเหล็กให้ได้ซึ่งผมคิดว่าท้าทายจริงๆครับ
ความท้าทายจุดที่สองนอกเหนือจากความคิดสร้างสรรค์แล้วนั่นก็คือเทคนิคการปรุงอาหารทะเลครับส่วนใหญ่นะครับวัตถุดิบที่เป็นอาหารทะเลเนี่ยมักจะ overcook หรือสุกเกินไปได้ง่ายถ้าเขาใช้ไฟแรงเกินไปปรุงนานเกินไปหรือย่างนานเกินไปโอกาสที่ overcook ก็จะสูงมากและเนื้อก็จะแห้งและเหนียวแข็งซึ่งเขาต้องการระยะเวลาให้พอดีครับ
จริงๆแล้วการปิ้งย่างก็เปรียบเสมือนการรมควันประเภทหนึ่ง เมื่อวัตถุดิบโดนความร้อนจะทำให้มีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากขึ้น เขาสามารถที่ใช้กลิ่นสโมกหรือการย่างมาเพิ่มให้กับองค์ประกอบในอาหารของเขา
ครับ
ก็จะทำให้อาหารของเขามีความสมบูรณ์มากขึ้นครับ
แน่นอนว่าการเป็นเชฟมืออาชีพเขาต้องสร้างสรรค์เมนูได้มากกว่าทำแค่ย่างและเสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่าลืมนะครับว่าโจทย์คือการยกระดับอาหารทะเล ถ้าทำมาเสิร์ฟแบบง่ายๆ โอกาสที่จะเป็นเชฟกระทะเหล็กไม่เหลือแน่ครับ
Heliconia H Group.